บางคนเนี่ยมีภาวะไขมันความดันมันก็จะไปเกาะอยู่ที่หลอดเลือด แต่พอดีว่ามันมีหลอดเลือดตรงนี้ที่มันโป่งนูนขึ้นมา เลือดเนี่ยหลุดไปเลี้ยงอวัยวะถัดไปเนี่ยได้ลำบาก ก็จะเกิดอวัยวะเสียหายได้ เช่นเรื่องของเซลล์ไตที่มันจะเสื่อมลงถ้ากรณีที่เลือดเราไหลเวียนไม่ดี เพราะว่าคนที่มีภาวะเรื่องไตเสื่อมนะคะ ที่กระเปาะไตอะค่ะก็จะมีการแตกเสียของหลอดกระเปาะไตก็คือหลอดเลือดนะคะที่ขดๆอยู่ในไตเราเนี่ยนะคะสองข้างเนี่ยก็จะทำให้กระเปาะเลือดตรงเนี้ยหรือหลอดเลือดของเนี้ยมันแตกง่ายพอแตกง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลนะคะให้เกิดความดันข้างในไตทำให้ความดันเนี่ยของเราเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นลงได้กรณีที่คนเป็นไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะสังเกตว่าความดันจะสูงลงสูงลงและสูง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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็เริ่มบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยเริ่มมีสภาวะไตเสื่อม ที่ค่อนข้างเริ่มหนักแล้วนะคะและส่วนใหญ่ที่ลินเจอก็คือคนที่มีภาวะความดันแล้วลงไตเนี่ยก็จะมีอาการที่ค่อนข้างหนักกว่านะคะในเรื่องของอาการบวมในเรื่องของอาการเหนื่อยเพลียก็จะเกิดมากกว่าคนที่เป็นเบาหวานลงไตนะคะเพราะด้วยความที่พอเป็นไตแล้วนะคะทุกคนมันจะกลับตีรวนไปที่หัวใจ โดยธรรมชาติเลย ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าคุณเป็นไตระยะ3ระยะ3ปลายระยะ4ระยะ5แล้วมีภาวะเหนื่อยด้วย เพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยบางคนเนี่ยเลือดหนืดด้วยนะคะตามในรูปนี้เลยด้านบนเนี่ยเป็นเลือดที่ไหลโฟลว์ปกตินะคะไหลได้ดีตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันที่2เนี่ยนะคะบางคนเนี่ยมีภาวะไขมันความดันมันก็จะไปเกาะอยู่ที่หลอดเลือดแล้วเลือดเราอาจจะไหลได้ปกติแต่พอดีว่ามันมีหลอดเลือดตรงนี้ที่มันโป่งนูนขึ้นมาหรือมันเหมือนเป็นทางเป็นซอยแคบพอเลือดมันไหลเข้าไปก็อาจจะทำให้เลือดเนี่ยหลุดไปเลี้ยงอวัยวะถัดไปเนี่ยได้ลำบากก็จะเกิดอาการมึนเพลียหรืออวัยวะเสียหายได้เช่นเรื่องของเซลล์ไตที่มันจะเสื่อมลงถ้ากรณีที่เลือดเราไหลเวียนไม่ดีที่ติดขัดจริงๆค่ะที่เราเป็นหลอดเลือดไขมันแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเกาะอยู่ตรงบริเวณหลอดเลือดจนมันไปบังนะคะบังหลอดบังการเดินทางของเลือดทำให้เลือดเนี่ยมันติดอยู่ เลือดมันติดอยู่ตามรูปอันที่3นะคะโฟลว์ไปไม่ได้เพราะติดดังนั้นเลือดที่แบกออกซิเจนไปเนี่ยก็จะไปเลี้ยงอวัยวะถัดไปไม่ได้แล้วถ้าอวัยวะนั้นคือไตในเซลล์ไตเราก็จะทำให้ไตเราเนี่ยไม่ได้รับเลือดไม่ได้รับออกซิเจนก็จะทำให้เซลล์นั้นค่อยๆตายไป นั่นเลยทำให้ทำไมไตเราถึงเสื่อมเร็วเพราะส่วนหนึ่งก็คือหลอดเลือดเราอาจจะไม่ได้โล่งพอที่จะทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีหลายท่านสังเกตไหมคะก็จะมีอาการมึนหัวนะคะเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่ทั่วนะคะสมองเราก็มีรอยหยักเยอะมากหลอดเลือดต่างๆเยอะมาก